เกมแนวซุ่มยิงแล้วก็เป็นแนว sniper เล่นสนุกสนุกในปี สองพันยี่สิบห้า อยู่เนี่ยก็คือห้ามพลาดคลิปนี้เลยนะครับสำหรับเกม sniper ในคลิปนี้อาจจะมีทั้งเก่าแล้วก็เกมใหม่ที่ผสมปนเปกันไปด้วย เพราะว่าตัวเกม sniper เองเนี่ยเขาเนี่ยออกมาค่อนข้างจะมีความน้อยมากๆสำหรับตัวของเกม sniper เนาะคลิปนี้รวบรวมมาให้มาก สิบห้า เกมเลยนะครับก็หวังว่าท่านผู้ชมเนี่ยน่าจะชื่นชอบกันสำหรับเกมในคลิปนี้ ใครที่ได้เล่นเกมในคลิปนี้แล้วนะครับรู้สึกเป็นยังไงสามารถคอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับสำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์ด้วยกดแชร์ไปได้แบ่งปันคลิปนี้ให้กับเพื่อนๆหรือว่าใครที่อยากจะกดสนับสนุนผมเนี่ยก็สามารถกดสนับสนุนในที่การกดสมัครสมาชิกการกด Super Thanks หรือว่าจะเป็นการดูคลิปนี้ให้จบก็ถือว่าเป็นอันสนับสนุนผมเกมเทียบร้อยแล้วเนาะเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเลยกันนะครับไปดูกันในคลิปกันเลยดีกว่าไปดูกันเลย เราก็มาอยู่สำหรับเกมแนวล่าสัตว์ที่มีความสมจริง แล้วก็เป็นเกม พี ซี ที่ลงให้บนมือถือกันบ้างนะครับสำหรับเจ้าตัวเกมที่มีชื่อว่า Way of the Hunter Wild America นั่นเองนะครับสำหรับเจ้าตัวเกมนี้เป็นเกมแนวล่าสัตว์ที่ค่อนข้างจะมีความสมจริงมากๆในเรื่องของการยิงวิถีกระสุนต่างๆ แล้วก็ตัวเกมเนี่ยจะมีสัตว์ให้เราได้ไปเลือกล่ากันเยอะแยะมากมายขึ้นอยู่กับพื้นที่ด้วยนะครับเพราะตัวเกมเนี่ยเป็นรูปแบบ Open World ให้เราเนี่ยได้เดินไปอย่างอิสระเลย แต่ว่าหลักๆของตัวเกมเนี่ยมันก็จะเล่นตาม quest ไปเรื่อยๆเนาะ แล้วก็นอกเหนือจากการเล่นตาม quest ก็สามารถเล่นตามใจเราก็ได้เหมือนกันนะครับ ตัวเกมก็จะมีระบบกลางวันกลางคืนด้วย ตัวเกมนะครับก็มีการซื้อปืน ซื้อไอเทมต่างๆ เพื่อช่วยให้เราเนี่ยสามารถล่าสัตว์ได้ง่ายเพิ่มมากขึ้นด้วย ภาพกราฟิกเนี่ยไม่ต้องพูดถึงมือถือสเปคต่ำเล่นไม่ได้ เกมเนี่ยเป็นภาพมองบุคคลที่หนึ่ง ตัวเกมเนี่ยเป็นเกมเสียตังค์นะ ราคาก็ไม่ได้แพงอะไรมากนะครับ สามารถไปซื้อเล่นกันได้นะ เป็นเกมที่คุ้มมากๆ แล้วก็ระบบที่น่าสนใจของตัวเกมนี้อีกก็คือเมื่อเราเนี่ยยิงสัตว์เสร็จแล้วนะครับเราเนี่ยสามารถเช็คได้ว่าตัวของกระสุนเนี่ยไปโดนจุดไหนของสัตว์ ถึงทำให้ตัวสัตว์เองเนี่ยล้มนั่นเองนะครับ เราเนี่ยสามารถตรวจสอบได้เช่นเดียวกันนะครับเนาะสามารถวางขายเนื้อสัตว์ได้ด้วยนะครับขึ้นอยู่ผู้เล่นว่าจะล่าในส่วนไหนเกมแนวซอมบี้กันบ้างนะครับสำหรับตัวเกมที่มีชื่อว่า Zombie Hunter ทู นั่นเองนะครับก็ต้องบอกเลยว่าเป็นเกมภาคต่อนะฮะแล้วก็ตัวเกมเนี่ยจะเป็นเกมภาคต่อที่อัปเกรดในเรื่องของกราฟิก แล้วก็อาวุธปืนมาค่อนข้างเยอะพอสมควรเลยนะครับตัวเกมนะครับยังมีโหมดหลายโหมดให้เราได้เลือกเล่นกันนะครับก็จะเป็นโหมดที่เป็นแบบโหมด sniper โหมดปืน Assault Rifle แล้วมีการอัปเกรดปืนในตัวเกมด้วยนะครับมีปืนหลากหลายให้เราได้เลือกใช้กันด้วยนะครับภาพกราฟิกก็ถือว่าทำออกมาได้ดีนะครับแล้วก็ภาพมุมมองในการเล่นเกมนี้จะเป็นภาพมองบุคคลที่หนึ่งนั่นเองนะครับสำหรับใครที่ต้องการที่จะเล่นเกมนี้นะครับก็สามารถไปลองเล่นเกมนี้กันดูได้เลยนั่นเองนะฮะเกมที่ต้องบอกว่าหลายคนก็รอคอยอยากให้มาลงมือถือตอนนี้ลงกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วอย่างเจ้าตัว Sniper Elite สี่นั่นเองนะครับตอนนี้ลงใน มือถือกันเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับใครที่ไม่รู้จักเกม Sniper Elite สี่เนี่ยจะเป็นเกมแนวลอบเร้นลอบฆ่าที่เราเนี่ยจะได้รับบทเป็นพลสไนเปอร์ที่จะต้องสังหารศัตรูให้ได้ แล้วก็ตัวเกมเนี่ยมันจะมีความพิเศษของตัวเกมอยู่ก็คือเมื่อเรายิงศัตรูเนี่ยมันก็จะมีภาพเอ็กซเรย์ให้เราได้เห็นเลยว่ากระสุนเนี่ยไปโดนจุดไหนของร่างกาย แล้วก็จุดไหนของอวัยวะส่วนไหนด้วยนะครับต้องบอกเลยว่าค่อนข้างที่ทำออกมาได้ดีมากๆเลยนะครับสำหรับเจ้าตัวเกมนี้ ตัวเกมนี้นะครับก็มีอาวุธปืนให้เราได้เลือกเล่นกันนะปืนหลักก็จะเป็นสไนเปอร์ปืนรองจะเป็นปืนกลเบาแล้วก็มีปืนสั้นให้เราได้พกพากันด้วย แล้วก็รูปแบบการเล่นของตัวเกมจะเป็นรูปแบบแบบ Open World ได้เดินเล่น หรือว่าเดินชิวๆได้เหมือนกัน กราฟิกค่อนข้างที่สวยมี cutscene มีเนื้อเรื่องให้เราได้ดูกันด้วยเหมือน พี ซี เป๊ะๆเลยนะครับภาพมุมมองในการเล่นจะเป็นภาพมองบุคคลที่ สาม นั่นเองนะครับสำหรับใครที่ต้องการจะเล่นเกมนี้ไปลองเล่นเกมนี้กันได้เลยนะครับแต่ว่าตัวเกมมีเฉพาะในฝั่ง iOS เท่านั้นนะครับในตอนนี้นะเกมที่อยู่กับเรามาอย่างยาวนานนะครับสำหรับเจ้าตัวเกมที่มีชื่อว่า Sniper Honor ทรี ดี Shooting Game นั่นเองนะครับสำหรับเจ้าตัวเกมนี้นะครับก็เป็นเกมที่เปิดให้บริการนานแล้วแหละแต่ว่าก็ยังเปิดให้ท่านผู้ชมได้โหลดได้เล่นอยู่นะครับสำหรับเจ้าตัวเกมนี้นะครับจะเป็นเกมแนว สไนเปอร์ที่เราเนี่ยจะต้องลอบสังหารตามภารกิจต่างๆนะครับซึ่งภารกิจภายในตัวเกมเนี่ยมันก็มีหลากหลายให้เราได้เลือกเล่นกัน ไม่ว่าจะเป็นการสังหารตัวละครลับ หรือว่าจะเป็นสังหารผู้ที่มีอิทธิพลต่างๆภายในตัวเกม ซึ่งตัวเกมเนี่ยมันก็จะมีอาวุธปืนให้เราได้เลือกเล่นกันอยู่เยอะแยะมากมายเลยทีเดียวนะครับแล้วก็ตัวเกมเนี่ยยังสามารถเลือกใช้พวกปืนที่เป็นไรเฟิลจู่โจม ลูกซองแล้วก็ปืนพกก็ได้เหมือนกันตัวเกมก็ยังมีโหมดพิเศษที่เป็นโหมดซอมบี้ให้เราได้เลือกเล่นนอกเหนือจากการเล่นแบบยิงคนนั่นเองนะครับเนาะก็เป็นอีกเกมหนึ่งที่เล่นสนุกเล่นเพลินแล้วก็กราฟิกก็ถือว่าทำออกมาได้ดี อาจจะไม่ได้สวยจนเกินไปนะครับเนาะก็สำหรับใครที่อยากจะลองเล่นเกมนี้เนี่ยก็สามารถไปลองเล่นเกมนี้กันดูได้เลยนั่นเองนะฮะเกมแนว สไนเปอร์ที่เป็นทั้งเล่นคนเดียวก็ได้เล่นออนไลน์ก็ได้นะครับสำหรับเจ้าตัวเกมที่มีชื่อว่า Pure Sniper นั่นเองนะครับสำหรับเจ้าตัวเกมนี้นะครับก็เป็นเกม สไนเปอร์ที่เล่นสนุกเล่นเพลินได้เพราะว่าภาพกราฟิกของเขาเนี่ยค่อนข้างจะมีความสวยระดับหนึ่งแล้วก็ตัวเกมเนี่ยมันก็จะมีภารกิจให้เราเลือกเล่นเนี่ยมากถึง สี่ร้อย กว่าภารกิจเลยถือว่าเยอะพอสมควรนะครับในโหมดเนื้อเรื่องส่วนโหมดออนไลน์นะครับก็ยังสามารถเล่นกับผู้เล่นได้ด้วยแต่ว่าตัวเกมนี้จะเป็นการเล่นแบบสุ่มจะยังไม่สามารถเล่นแบบเชิญเพื่อนมาเล่นได้ก็เป็นอีกเกมหนึ่งที่เอาไว้เล่นสนุกเล่นเพลินๆได้นะครับสามารถตกแต่งปืนได้ตามที่เราต้องการเลยนะครับสำหรับใครที่อยากจะลองเล่นเกมนี้อยู่เนี่ยก็สามารถมาลองเล่นเกมนี้กันดูได้เลยนั่นเองนะฮะเกม สไนเปอร์ที่เป็นแนวออนไลน์กันบ้างนะครับสำหรับเจ้าตัวเกมที่มีชื่อว่า Sniper Arena พี วี พี สำหรับเจ้าตัวเกม Sniper เกมนี้นะครับจะเป็นเกมที่สามารถเล่นกับคนอื่นได้นะครับแล้วก็ตัวเกมเนี่ยก็ยังมีหลากหลายโหมดให้เราได้เลือกเล่นกันโหมดที่เป็นโหมด Deathmatch Team Deathmatch แล้วก็รวมไปถึงโหมดยึดจุดก็มีเหมือนกันแล้วก็ในแต่ละแผนที่นะครับเราเนี่ยสามารถเล่นกับผู้เล่นได้มากถึงแปดคนเลยนะครับ ตัวเกมนี้อาจจะไม่สามารถเดินเองได้นะครับ เราเนี่ยสามารถเลือกจุดได้ว่าเราเนี่ยจะไปตรงไหนนะครับ แล้วก็สามารถยิงกับผู้เล่นได้เลยนะครับ แล้วก็อาวุธปืนต่างๆเนี่ยเราเนี่ยก็ยังสามารถตกแต่งได้ตามที่เราต้องการเลย จะเป็น scope หรือว่าจะเป็นลำกล้องพันท้ายปืน magazine ก็สามารถตกแต่งได้เช่นเดียวกันนะครับสำหรับใครที่อยากจะลองเล่นเกมนี้นะครับ ก็สามารถไปลองเล่นเกมนี้กันดูได้เลยนั่นเองนะฮะเราก็มาอยู่สำหรับเกมแนว สไนเปอร์ที่เอาเล่นฆ่าเวลากันบ้างนะครับสำหรับเจ้าตัวเกมที่มีชื่อว่า Sniper หก นั่นเองนะครับสำหรับเกม Sniper หก เนี่ยจะเป็นเกมที่เราเนี่ยจะต้องช่วยเหลือทำภารกิจช่วยเหลือทำภารกิจลอบสังหารแค่นั้นก็พอนะครับตัวเกมเนี่ยอาจจะไม่เน้นภารกิจอะไรมากมาย แต่ว่าตัวเกมเนี่ยจะเล่นด้วยระบบแนวตั้งด้วยในการเล่นนะครับทำให้ผู้เล่นเนี่ยสามารถเล่นด้วยมือเดียวก็ได้เช่นเดียวกัน กราฟิกภายในเกมเนี่ยมันก็ไม่ได้สวยอะไรมากนะครับมือถือสเปคต่ำสามารถเล่นได้ส่วนอาวุธปืนต่างๆเราเนี่ยก็ยังสามารถเลือกได้ตามที่เราชื่นชอบเลยนะครับเนาะก็เป็นเกมหนึ่งที่เล่นสนุกได้เล่นเพลินๆได้ แล้วก็มีด่านหลากหลายด่านให้เราได้ไปทำภารกิจกันเลยทีเดียวนะครับสำหรับใครที่อยากจะลองเล่นเกมนี้นะครับก็สามารถไปลองเล่นเกมนี้กันดูได้เลยนั่นเองนะฮะก็มาอยู่สำหรับเกม Sniper ออนไลน์เล่นกับผู้เล่น แล้วก็เป็นเกมที่ปล่อยอิสระให้กับผู้เล่นมากๆอย่างเจ้าตัวเกมที่มีชื่อว่า เอ ดับเบิลยู พี Mode นั่นเองนะครับสำหรับเจ้าตัวเกมนี้เป็นเกมแนว Sniper ยิงกันจนกว่าฝั่งไหนจะชนะในแต่ละฝั่งนะครับซึ่งตัวเกมเป็นเกมที่เล่นไม่ยากแค่จะต้องใช้ skill play ของเราในการเล่นนะครับเพราะว่าเราเนี่ยจะต้องเดินยิงศัตรูให้ได้นะครับซึ่งตัวเกมเนี่ยมันก็จะเล่นตามโหมดเนาะมันก็มีหลากหลายโหมดเลยก็จะเป็นโหมด Deathmatch Team Deathmatch ยึดจุดก็มีเหมือนกันนะครับแล้วก็ตัวของ Sniper ภายในตัวเกมนี้เนี่ยมันค่อนข้างจะมีหลากหลายให้เราได้เลือกเล่นกัน แล้วก็แต่ละตัวของ Sniper เนี่ยมันก็สามารถแต่งได้เยอะพอสมควรนะครับเนาะกราฟิกภายในเกมเนี่ยก็ถือว่าทำออกมาได้สวยมากๆ นอกเหนือจากการใช้ Sniper ในการยิงแล้วนะครับตัวเกมเนี่ยก็ยังเพิ่มระบบการใช้ skill เข้ามาด้วย เพื่อให้ผู้เล่นเนี่ยสามารถกำจัดศัตรูได้ง่ายเพิ่มมากขึ้นนั่นเองก็เป็นเกมนึงเอาไว้เล่นสนุกได้เล่นเพลินๆได้นะสำหรับใครที่อยากลองเกมแนว Sniper ยิงกันแบบจ๋าๆอยู่เนี่ยเกมนี้ตอบโจทย์มากๆเลยนั่นเองนะฮะเกมต่อมานะครับสำหรับเจ้าตัวเกมที่มีชื่อว่า Sniper Master City Hunter นั่นเองนะครับสำหรับเจ้าตัวเกมนี้จะเป็นเกมแนว Sniper ที่เน้นหนักไปทางด่านที่อยู่ในเมืองซะส่วนใหญ่นะครับซึ่งตัวเกมเนี่ยหลักๆมันก็จะมีการเล่นทั้งแบบกลางวันแล้วก็กลางคืนนะครับในการซุ่มยิงฝั่งศัตรูแล้วก็อาวุธปืนเนี่ยเราเนี่ยสามารถเลือกเล่นได้ตามที่เราต้องการเลยทีเดียวนะครับอาวุธปืนก็ยังสามารถตกแต่งได้นะครับแล้วก็ตัวเกมเนี่ยเขาเนี่ยจะมีอาวุธรองเพื่อให้ผู้เล่นเนี่ยได้เล่นนอกเหนือจากการใช้ Sniper ด้วยนะครับเนาะภาพกราฟิกต้องบอกเลยว่าไม่ได้สวยนะครับถือว่ามือถือสเปคต่ำสามารถเล่นได้นะครับสำหรับใครที่อยากจะเล่นนะครับก็สามารถไปลองเล่นเกมนี้กันดูได้เลยนั่นเองนะฮะเกมแนว Sniper ที่เป็นแนวฆ่าเวลากันบ้างนะครับแล้วก็ไม่กินสเปคกันบ้างนะครับสำหรับเจ้าตัวเกมที่มีชื่อว่า Johnny Trigger Sniper Game นะครับสำหรับเจ้าตัวเกมนี้นะครับจะเป็นเกมที่ภาพกราฟิกค่อนข้างจะมีความน่า รักอยู่ในตัวอยู่แล้วนะครับแล้วเราเนี่ยจะต้องทำภารกิจต่อสู้กับเหล่าร้ายให้ได้ ซึ่งตัวเกมเนี่ยมันจะเน้นหนักไปทางการซุ่มยิงซะส่วนใหญ่ แต่ว่าจะมีด่านรองที่เราเนี่ยสามารถใช้ปืนไรเฟิลจู่โจมได้เช่นเดียวกันนะครับ ตัวเกมเนี่ยจะเล่นตามด่านไปเรื่อยๆ แล้วก็ปืนใหม่ๆเนี่ยจะอัปเดตมาตามด่าน หรือว่าจะอัปเดตตามภารกิจที่เราได้นั่นเองนะครับเนาะภาพกราฟิกก็ถือว่าทำออกมาได้ค่อนข้างจะมีความน่ารักเลยทีเดียวนะครับสำหรับใครที่อยากจะเล่นเกมนี้อยู่นะครับก็สามารถไปลองเล่นเกมนี้กันดูได้เลยนั่นเองนะฮะเกมแนว sniper ที่อยู่ในธีมซอมบี้กันบ้างนะครับสำหรับเจ้าตัวเกมที่มีชื่อว่า Sniper Zombie ทรี ดี Game นั่นเองนะครับเนาะก็เป็นเกม sniper ที่อยู่ในธีมซอมบี้ซึ่งเราเนี่ยจะได้รับบทเป็นทหารคนหนึ่งที่จะต้องออกไปช่วยผู้คนจากซอมบี้ด้วย sniper ของเขานะครับซึ่ง sniper ของตัวเกมนี้เนี่ยมันก็จะมีหลากหลายให้เราได้เลือกเล่นกันด้วย แล้วก็ด่านภายในตัวเกมเนี่ยมันก็มีหลากหลายเช่นเดียวกันตัวเกมเนี่ยค่อนข้างจะเน้นหนักไปทางการเล่นตามด่านเล่นตามเนื้อเรื่องซะส่วนใหญ่ ส่วนภาพภายในเกมเนี่ยก็ถือว่าทำออกมาได้ดีอยู่ในธีมซอมบี้เขาได้ดีนะครับแล้วก็ตัวเกมเนี่ยเราเนี่ยยังสามารถตกแต่งอาวุธปืนได้ตามที่เราต้องการได้ด้วยนะครับสำหรับใครที่อยากจะลองเล่นเกมนี้อยู่นะครับก็สามารถไปลองเล่นเกมนี้กันได้เลยนั่นเองนะฮะเกมในตำนานที่ยังเปิดให้บริการอยู่นะครับสำหรับเจ้าตัวเกมนี้มีชื่อว่า Hitman Sniper นั่นเองนะครับแล้วก็ตัวเกมเนี่ยเป็นเกมเสียตังค์ที่ราคาลดอยู่ตลอดเวลานั่นเองนะครับราคาย่อมเยามากๆนะครับผู้เล่นมือใหม่ก็ยังสามารถซื้อได้นะครับไม่แพงอะไรมากเลย หลักของตัวเกมนี้นะครับสำหรับใครที่ยังไม่รู้จักเนาะมันก็เป็นเกมที่อิงตามหนังเรื่อง Hitman นั่นแหละแต่ว่าตัวเกมเนี่ยมันก็จะมีภารกิจเกี่ยวกับการลอบสังหารผู้ก่อการร้ายคนสำคัญนะขึ้นอยู่กับผู้เล่นเลยว่าเราเนี่ยจะสังหารในรูปแบบไหนนะครับแล้วก็ตัวเกมนี้นะครับจะมีอาวุธปืนให้เราได้เลือกเล่นกันค่อนข้างเยอะแยะมากมายเลยทีเดียว ตัวเกมเนี่ยมันจะมีแอนิเมชันระหว่างการ reload ด้วยนะครับซึ่งทำให้ผู้เล่นเนี่ยรู้สึกสนุกกับมันด้วยระหว่างการยิงนะครับแล้วก็ตัวเกมก็มีโหมดเพิ่มเติมที่เพิ่มเข้ามาก็อย่างเช่นโหมดที่เป็นแบบยิงกับซอมบี้ก็มีเหมือนกัน ซึ่งตัวเกมเนี่ยค่อนข้างจะอัปเดตตัวปืนหรือว่าตัวโหมดให้ผู้เล่นเนี่ยได้อยู่ตลอดเวลามากๆสำหรับใครที่อยากจะลองเล่นเกมนี้นะครับก็สามารถไปลองเล่นกันได้แล้วก็ภาพกราฟิกเนี่ยค่อนข้างสวยงามเลยทีเดียว เราก็ยังอยู่กับเกมที่เปิดให้บริการอยู่แล้วก็เป็นอีกเกมหนึ่งที่เล่นสนุกเล่นเพลินจนถึงตอนนี้สำหรับเจ้าตัวเกมที่มีชื่อว่า Lone Wolf นั่นเองนะครับสำหรับเจ้าตัวเกมนี้นะครับจะเป็นเกมที่เราเนี่ยจะได้รับบทเป็นนักฆ่าประจำองค์กรที่ถูกว่าจ้างมาโดยองค์กรส่วนกลาง เพื่อให้ทำตามภารกิจต่างๆ เพื่อกำจัดศัตรูซึ่งตัวเกมเนี่ยเกมแนวนักฆ่าลอบเร้นที่ก็จะมีความสมจริงมากๆในเรื่องของการยิง sniper นะครับเพราะว่าตัวเกมเนี่ยมันจะมีระบบลมที่ เข้ามาเกี่ยวข้องแล้วก็จะมีการย้อยของกระสุนที่เราเนี่ยจะยิงไปด้วย ตัวเกมนะครับยังมีการผสมผสานการยิงของปืนธรรมดาอย่างเช่นพวก Assault Rifle แล้วก็รวมไปถึงการยิงปืนพกก็มีเหมือนกัน แล้วก็ตัวเกมจะมีเนื้อเรื่องให้เราได้ติดตามกันด้วยนะครับต้องบอกว่าเนื้อเรื่องเขาน่าจะทำออกมาได้ดีมากๆ ภาพก็ทำออกมาได้ดี เช่นเดียวกัน ภาพมุมมองในการเล่นเกมนี้นะครับจะเป็นภาพมุมมองบุคคลที่หนึ่งนะครับสำหรับใครที่ต้องการจะเล่นเกมนี้ก็สามารถไปลองเล่นเกมนี้กันได้นะ เกม Ninja Chris ทรี ดี Shooting Game กันบ้างนะครับสำหรับตัวเกมนี้จะเป็นเกมลอบสังหารลอบเร้น ที่เราเนี่ยจะรับบทเป็น นินจาจะไปสู้ตามภารกิจต่างๆ ด้วยนะครับตัวเกมจะมีตัวละครต่างๆให้เราไปเลือกเล่นกันด้วย แต่ละตัวก็จะมีความสามารถแตกต่างกันไปนะมีอาวุธต่างๆที่สามารถใช้ได้เหมือนกัน ตัวเกมก็จะมีบงมีบอสให้เราได้ไปเลือกตัดสินใจในการลงมือด้วยนะครับเนาะก็เป็นอีกเกมหนึ่งที่เล่นสนุกแล้วก็ภาพมุมมองในการเล่นเนี่ยจะเป็นภาพมุมมองบุคคลที่หนึ่งตัวเกมจะมีโหมดพิเศษขึ้นมานะครับก็คือโหมดที่สามารถสู้กับพวก monster ในโบราณสถานได้ก็ขึ้นอยู่กับว่าเราจะไปเล่นกัน ก็เป็นอีกเกมหนึ่งที่ทำออกมาได้ค่อนข้างจะดีเลยนะฮะเราก็มาอยู่สำหรับเกมแนวซอมบี้อีกเกมนึงที่เอาไว้เล่นสนุกเล่นเพลินๆได้นะครับสำหรับเจ้าตัวเกมที่มีชื่อว่า Zombie Sniper War ทรี ไฟว์ เอฟ พี เอส นั่นเองนะครับสำหรับเจ้าตัวเกมนี้นะครับก็เป็นเกม Sniper ที่อยู่ในซอมบี้ซึ่งตัวเกมเนี่ยจะเป็นเกมเล่นตามเนื้อเรื่องเนาะซึ่งให้เราเนี่ยทำตามภารกิจต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการช่วยเหลือคนยิงซอมบี้สกัดกั้นไม่ให้ซอมบี้เข้าสู่ฐานทัพก็ได้เหมือนกันขึ้นอยู่กับด่านในแต่ละด่านด้วย แล้วก็ด่านในแต่ละด่านเนี่ยมันก็จะให้เราเนี่ยยิงที่แตกต่างกันไปด้วยนะบางด่านเนี่ยอาจจะให้เราเนี่ยขี่ฮอยิง บางด่านอาจจะให้เราเนี่ยอยู่บนพื้นที่ในการยิงก็ได้เหมือนกัน ตัวเกมเนี่ยมันก็จะมีปืนที่หลากหลายเลยจะเป็นปืนลอง พวกปืนกลเบา Assault Rifle แล้วก็รวมไปถึง Sniper ที่เราเนี่ยสามารถเลือกจับมาใช้งานกันได้นะขึ้นอยู่ผู้เล่นเลยว่าจะเอาปืนไหนมาเล่นนะครับก็เป็นอีกเกมหนึ่งที่เล่นสนุกเล่นเพลินๆได้นะครับก็สำหรับใครที่อยากจะลองเล่นเกมนี้อยู่ สามารถมาลองเล่นเกมนี้กันดูได้เลยนั่นเองนะฮะก็เป็นไงบ้างสำหรับ สิบห้า เกมแนว Sniper นะครับก็หวังว่าท่านผู้ชมเนี่ยน่าจะชื่นชอบคลิปนี้กันเนาะก็สำหรับคลิปนี้ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนไว้เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับผม